ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลในครั้งนี้ท่านมีอำนาจเต็มเพราะท่านดำรงตำแหน่งทั้งนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในเดือนธันวาคมปี 2567 เกิดการแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการระดับสูง 30 กว่าตำแหน่งในคราวเดียวกันค่ะหรือเราเรียกว่าจัดแถวราชสีห์นะคะเพราะชัดเจนว่าท่านเป็นมีวิธีการจัดคนวางพวกพ้องมากกว่าการบริหารราชการอย่างเช่นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้เลื่อนขึ้นเป็นอธิบดีกรมการปกครองท้องถิ่นในขณะเดียวกันบุคคลที่ใกล้ชิดตระกูลการเมืองที่สายผู้ว่าที่ไม่ใช่สายของต้องขออนุญาตสายสีน้ำเงินก็จะถูกจัดวางออกไปใส่เกียร์ว่างและยังมีกรณีการเลื่อนตำแหน่งแบบขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์ด้วยนะคะอย่างเช่นกรณีหน้าห้องของนักการเมืองท่านหนึ่งขึ้นเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดในเวลาอันสั้นเหล่านี้นี่คือเป็นการส่งสัญญาณไปยังระบบราชการทั้งประเทศค่ะว่าความก้าวหน้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลงานแต่ขึ้นอยู่กับพวกพ้องของนักการเมืองของพรรคใดพรรคหนึ่งหรือค่าของคนอยู่ที่คนของใครหรือเปล่าคะ